สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แกะกล่อง ของ อันนี้ก็เป็นพัสดุธรรมดานะครับ แต่พอดีผมสั่งมาจาก อเมริกา อันนี้ผมใช้ นี่ก็คือ ฝากหิ้วฝั่งผ่านเว็บ gooship นี่นะครับ ก็ไม่เคยสั่งมาก่อนนะครับ จะลองดูว่า ของที่เราสั่งมัน ได้ตรงตามที่เราอยากได้ไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ สั่งไปน่าจะราวๆ 2-3 สัปดาห์ได้แล้วนะครับ ก็เพิ่งจะได้วันนี้นะครับ ก็สิ่งของที่ผมสั่งก็คือเป็นตัว ก้านชงกาแฟจะมาใช้กับเครื่อง ชงกาแฟที่อยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่ง ก้านชงที่มากับเครื่องมันจะเป็นตัวนี้ ก็คือ เป็นก้านชงที่มีทางน้ำไหล2ทางนะครับ จริงๆผมก็ตัวที่สั่งเนี่ยมันก็จะเป็นก้านชงที่ ตัดตูดเป็น bottomless portafilter นะครับ ซึ่ง ตัวที่สั่งเนี่ยเป็นของแท้เลยของ breville แท้นะครับ แต่ว่า จริงๆผมมีอันนึงแล้วแหละที่เป็นแบบ bottomless เนี่ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสั่งมาจากจีน เป็นของจีนของ ทำเลียนแบบนะ แต่ว่าอันเนี้ยพอดีตอนนั้นมันมีปัญหาว่าผมทำหักไป แล้วผมเอาไปเชื่อมมาใหม่ จะเห็นว่า มันมีรอยเชื่อม นะครับ แล้วก็ มันก็เบาบางหน่อยครับ จะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยลองตัดสินใจ ลองซื้อของแท้มาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยว่าจะได้ของ ที่เราสั่งไปถูกต้องหรือเปล่านะครับ จะโดนย้อมแมวหรือเปล่า จะโดนโกงหรือเปล่า หรือว่า ของจะเสียหายหรือเปล่า ปึ๊บ ออกมาแล้ว มีอะไรเต็มไปหมด บาร์โค้ดอเมริกา นะดูดี breville สัญลักษณ์มาจริง อึ๊บ ได้มาแล้วครับ จะเป็นตัวนี้ breville Naked portafilter นะครับ เป็นตัวที่ไม่มีก้น การชงแบบเปลือย มีของ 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 <laughs> น่าจะไม่โดนย้อมแมว สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวลองใส่สิ โห แน่น โอ้ย ตัวบาสเกตตัวนี้มาเป็นของ VST นะครับ ก็เป็นไม่ใช่บาสเกตที่มากับเครื่อง บาสเกตที่มากับเครื่องชงผมใส่อยู่กับตัว original มัน ตัวนี้ก็จะคับหน่อย แต่ว่าก็ผมเปลี่ยนเพื่อให้การชงกาแฟมันดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาเทียบเคียงกับตัวที่ผมสั่งจากจีนตอนนั้น ถ้าดูด้วยตาก็ดูไม่ต่างกันมาก <laughs> ดูไม่ต่างกันมาก แต่ทรงดูต่างกันเล็กน้อยครับ ผมเอานี่ออกก่อน โอ้โห แน่นมาก ทรงมันดูต่างกัน อันนี้ของแท้ นี่ของจีน แต่ของจีนที่ว่ามันงอนๆหน่อยนี่คือเขาเชื่อมมาแบบไม่ตรงนะฮะ บางที่มันหักแล้วมันเชื่อมไม่ตรงเห็นไหม จริงๆมันก็ตรงแหละ ตอนแรกมันก็นอนดีอะ เขาเชื่อมมาเบี้ยวนิดนึง แต่ว่าของแท้เหมือนจะสูงกว่านิดนึงหรือเปล่า สูงกว่านิดนึง มีด้านล่างงุ้มๆกว่าหน่อย ของแท้มันจะงุ้มๆด้านล่าง ของจีนตรงๆเลย ทื่อๆเลย แล้วก็ของแท้จะมีน้ำหนักกว่า มีน้ำหนักกว่า ของจีนจะเบาๆ แต่ด้านหน้าคล้ายๆกัน ส่วนตรงข้อล็อก ของแท้เหมือนจะหนากว่านะครับ เหมือนจะหนากว่า ซึ่งถ้าเทียบกับตัว original เทียบด้านนี้ อันนี้เหมือนกัน เนี่ยเหมือนของ original ถ้าของจีนจะไม่เหมือน ของจีนนี่ ของจีน มันจะบางๆกว่าหน่อย แล้วทรงมันจะต่างกันนิดหน่อย ตอนเวลาเอาไปใส่ล็อกอ่ะ ของจีน มันจะไม่อยู่ตรงกลาง มันจะเลื่อนไปอีกนิดนึง ถ้าของแท้เนี่ย มันจะ พอเราล็อกปุ๊บมันจะมีอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวลองตัวนี้ดู ของ อันนี้คล้ายของแท้เลยครับ คือล็อกปุ๊บพอแน่นมันจะมาอยู่ตรงกลาง ถ้าของจีนมันจะมานี่เลย มันจะเฉียงมานี่เลย นะครับ เหมือนตัวสลักมันบาง มันก็เลยล็อกเข้าไปได้เยอะกว่าความเป็นจริง อันนี้น่าจะดูมาตรฐานกว่า เดี๋ยวไว้ลองใช้งานดูครับ ก็ สั่งมาจาก อเมริกา ก็ ค่าส่ง เท่าไหร่อะเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ราคามัน 3,000 กว่า บวกค่าส่ง จากอเมริกามาไทยก็ 3,000 อ๋อ ตอนส่งจากอเมริกามาไทยเขายังไม่ได้คิดค่าส่งอะไรครับ เขาแปลงหน่วยจากราคาจริงเลยที่หน้าเว็บเลย แล้วก็คูณ 35 เข้าไป เป็นเงินบาท ราคาดอลลาร์นะครับ ก็มันจะได้ 3,000 กว่าๆตัวนี้ แล้วก็ เพิ่งมาคิดค่าส่งตอนที่ของมาถึงไทยแล้ว ซึ่งของผมเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ 500 กรัม ประมาณครึ่งกิโล ตัวกล่องนะครับ เขาก็คิด 100 กรัม 500 กรัม 500 บาท 500 กรัม 500 บาท กรัมละบาท แล้วก็ มีค่าบวกอะไรอีกหน่อยนึงอีก100 กว่าบาท ก็สรุปก็คือเสียค่าส่งไปประมาณ 600 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ได้ของตามราคา หน้าเว็บเขาบวกค่าส่ง 600 กว่าบาทจากอเมริกา ซึ่ง ผมหาซื้อตาม Shopee Lazada หรือเว็บนอกอย่าง Amazon eBay อะไรเงี้ย ไม่มีขาย หาไม่ได้ หรือมีแล้วแพงกว่านี้ ship แล้วหรืออ๋อมันอาจจะมีแต่ว่ามันไม่ยอม ship มาประเทศไทยนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการสั่งของจากอเมริกานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของประเภทที่มันแตกง่าย ผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าสั่งนะ น้ำหอมอะไรพวกอย่างเงี้ย มันมีโอกาสความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าเขาส่งทางเครื่องบินนะครับ ส่งทางเครื่องบิน แล้วก็ ของที่แบบแพงมาก แล้วเราสั่งมาขายอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีความเสี่ยงเหมือนกันว่า มีโอกาสที่จะ โดนโกงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ของบางอย่างที่มันมีโอกาสที่จะโดนตรวจที่ด่านศุลกากรแล้วจะไม่ผ่าน หรือว่าโดนกักไว้ตรวจสอบมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ พวกนั้นต้องระวัง แต่ไอ้ตัวอย่างนี้มันคงตรวจสอบก็คงไม่ติดใจอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับในการรีวิวแกะกล่องนะก้านชงกาแฟ ก้านชงที่สั่งมาจากอเมริกานะครับ อันนี้เป็นของ breville สั่งมาได้ของแท้ก็ happy โอเคครับ เดี๋ยวไปลองใช้ดูครับ วันนี้นะครับสวัสดีครับ